ครับ สวัสดีอาจารย์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องที่ตัวเองสนใจนะครับ ในเรื่องคาตานะเบดหรือที่เราเรียกกันว่าดาบซามูไรนั่นแหละครับ กำเนิดของซามูไรนะครับ ย้อนไปเมื่อศตวรรษที่ 10 ในระบบการปกครองเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะครับ จะมีเหล่าทหารที่ถูกขนานนามว่าซามูไร ซึ่งเหล่าทหารเหล่านี้ถูกแต่งตั้งเพื่อปกป้องและคอยอารักขาองค์จักรพรรดินะครับผม ซึ่งอาวุธประจำกายของซามูไรนะครับ จะมีดาบที่เราเรียกว่าคาตานะ ซึ่งคาตานะนั้นเป็นอาวุธที่ถูกขนานนามว่าคมที่สุดในโลก เนื่องด้วยจากวัตถุดิบและการตีชนิดพิเศษ จึงทำให้ดาบเหล่านี้คมและแข็งแรงกว่าอาวุธชนิดใดบนโลก ลักษณะของการตีดาบคาตานะนั้นมีการเผาวัสดุพิเศษ และการตีที่มีความประณีต จึงทำให้มันกลายมาเป็นดาบที่มีรูปร่างลักษณะเฉพาะ ทั้งเบาและคม ถึงขนาดสามารถฟันร่างกายของมนุษย์ให้ขาดเป็นสองท่อนได้เลยทีเดียว และนี่แหละครับ ลักษณะที่มาของคาตานะเบดหรือดาบซามูไร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาวุธหนึ่งวัฒนธรรมที่ยังมีอยู่บนโลกนะครับ
เป็นเวลามากกว่า 1,000 ปี ที่อาวุธชนิดหนึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในการต่อสู้ของญี่ปุ่น อาวุธที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งสามารถตัดมนุษย์จากคอหอยไปจนถึงขาได้ แต่กระนั้นมันก็ยังถ่ายทอดออกมาได้ถึงรูปแบบทางศิลปะ และจิตวิญญาณในการดำเนินชีวิต เป็นดาบที่มีโครงสร้างทางเทคนิคที่ยอดเยี่ยม มีรูปแบบที่สวยงาม ซึ่งก่อให้เกิดความจงรักภักดีของนักสู้แห่งองค์จักรพรรดิ
ครับสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งความรู้สำหรับท่านผู้ที่กำลังรับชมอยู่นะครับผม สำหรับตัวผมก็คงจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ